สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะพี่กุ้งมีสิ่งดีๆนะคะแชร์เก็บไว้เลยนะคะแฟนคลับเป็นสมุนไพรสูตรสมุนไพรล้างไขมันเส้นเลือดในสมองตีบนะคะหรือตามเส้นเลือดในร่างกายของคนเรานะคะแฟนคลับเพราะคนทุกวันนี้ในการบริโภคอาหารการกินนะคะเพราะว่าเนื้อสัตว์ก็มีไขมันเหมือนกันนะคะเพราะบางท่านอาจจะไม่มีการออกกำลังกายเลยก็มีค่ะแฟนคลับแต่เราก็มาใช้สูตรสมุนไพรนะคะ ในการล้างไขมันทุกอย่างในร่างกายนะคะแม้แต่ในลำไส้นะคะในกระเพาะอาหารนะคะแม้แต่เส้นเลือดในหัวใจนะคะเส้นเลือดตีบในหัวใจและเส้นเลือดตีบในสมองคนทุกวันนี้เป็นความดันเยอะเลยค่ะแฟนคลับ น้องเหมียวลงไปลูก เอ้ย น้องเหมียวนี่เข้ามากระโดดขึ้นมาค่ะแฟนคลับ นะคะนี่ค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะพี่กุ้ง ในครอบครัวพี่กุ้งจะทำกินบ่อยๆค่ะ พี่กุ้งจะทำกินประมาณสักหกเดือน ครึ่งปีทำกินครั้งนะคะแฟนคลับเพราะบางทีเรากินของที่มีไขมันเยอะเกินไปนะคะตอนนี้พี่กุ้งก็ต้มน้ำให้ให้ให้เดือดก่อนนะคะแฟนคลับ นี่ค่ะก็จะมีสามอย่างค่ะนะคะ มีสามอย่างค่ะแฟนคลับนี่มีพุทรานะคะเห็นไหมคะพุทราแห้งนะคะแล้วก็มีเห็ดเห็ดหูหนูนะคะแฟนคลับนะ มีเห็ดหูหนู เห็ดหูหนูดำนะคะนี่ค่ะเยอะเลยค่ะหม้อหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีขิงแก่ค่ะแฟนคลับนี่พี่กุ้งหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขิงเนี่ยเอาตามจำนวนเราเลยนะคะประมาณเป็นโลก็ได้นะคะส่วนพุทราพี่กุ้งซื้อเป็นกิโลเลยค่ะแฟนคลับเพราะว่าพี่กุ้งจะกินได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ขยับมาอีกค่ะแฟนคลับดูสิคะพุทรานี่นะคะ นี่ค่ะแฟนคลับพุทราแห้งพี่กุ้งก็เอามาล้างเรียบร้อยส่วนเห็ดหูหนูดำเราไม่ต้องล้างนะคะส่วนขิงเราไม่ต้องเอาเปลือกออกนะคะนี่คือสมุนไพรแท้ต้มรวมกันเลยนะคะแฟนคลับ ตุ๋นเนี่ยประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะแฟนคลับเราใช้น้ำอยู่ประมาณสามลิตรนะคะประมาณหม้อนี้ค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะนี่หม้อนี้เลยค่ะแฟนคลับ นะคะเดี๋ยวพี่กุ้งจะลงหม้อตอนนี้ เริ่มเดือดแล้วค่ะแฟนคลับพี่กุ้งขอเปิดฝาหม้อแป๊บหนึ่งหน้านี่นะคะแฟนคลับ น้ำเดือดเต็มที่แล้วค่ะแฟนคลับ นี่นะคะเดี๋ยวพี่กุ้งนะคะจะลงเลยนะคะแฟนคลับนะ อย่ารอช้านะคะนี่ค่ะแฟนคลับเราก็ลงพุทราก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะพุทราลงเลยค่ะแฟนคลับพี่กุ้งจะไม่หวงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ พี่กุ้งก็จะลงหมดนี่เลยนะคะแฟนคลับนี่ค่ะเป็นสมุนไพรสามอย่างเท่านั้นนะคะแก้เส้นเลือดตีบคนที่เป็นความดันนะคะความดันสูงหรือความดันต่ำหรือคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะโรคเบาหวานนี่ก็จะส่วนมากตับอ่อนจะมีปัญหาเนาะตัวนี้ก็จะบำรุงตับอ่อนบำรุงลำไส้นะคะ ล้างไขมันทุกอย่างเลยค่ะแฟนคลับ นี่นี่ดูสิคะแฟนคลับพี่กุ้งจะเทลงไปเลยนะคะแฟนคลับนะ เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพมากเลยค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะ ไม่ลงไม่ลงถาดใหญ่ไปค่ะแฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้งจะหยิบเลยนะคะนี่ค่ะเห็ดหูหนูนะคะแฟนคลับทิ้งลงไปเลยค่ะเราไม่ต้องหวงเครื่องนะคะแฟนคลับนะพี่กุ้งจะกินประมาณเป็นอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เลยค่ะต้มต้มเยอะค่ะกินกับคุณพ่อบ้านแล้วก็ พี่สมพงษ์ด้วยค่ะในครอบครัวเราเนาะอยากให้อายุยั่งยืนนะคะโรคความดันสูงความดันต่ำนี่น่ากลัวแล้วก็เส้นเลือดในสมองตีบนี่ก็น่ากลัวนะคะคนส่วนมากจะเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาตเยอะค่ะแฟนคลับนี่เราใส่ขิงลงไปเลยค่ะแฟนคลับไม่ต้องหวงเลยนะคะนี่คือสูตรพี่กุ้งทำเลยนะคะแฟนคลับนะรักแฟนคลับทุกท่านนะคะถ้าใครมีเวลาว่างนะคะมีแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะ นะคะมีขิงค่ะขิงแก่ อ่อนผสมกันก็ได้นะคะแฟนคลับมีพุทราแห้งนะคะพุทราแห้งเนี่ยก็จะมีความหวานนะคะ ต้มน้ำเข้าไปนะคะขิงก็จะเป็นความร้อนค่ะมันจะช่วยล้างไขมันนะคะ แล้วเราถ้าเราต้มประมาณตุ๋นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงแล้วนะคะแฟนคลับเราก็กรองกินแต่น้ำนะคะ ส่วนสมุนไพรพวกนี้เราก็ไปทิ้งในโคนต้นไม้ได้ค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะ นี่ค่ะ สุดยอดไหมคะนี่ค่ะต้มลงไปเลยค่ะแฟนคลับ นี่พี่กุ้งเทหมดเลยนะคะไม่หวงของเลยค่ะเพื่อสุขภาพและก็เราก็จะอายุยั่งยืนนะคะ มีความสุขกายสุขใจนี่หม้อประมาณนี้นะคะแฟนคลับพี่กุ้งใช้น้ำประมาณสามลิตรนะคะพุทรานี่ประมาณหนึ่งกิโลนะคะขิงเนี่ยพี่กุ้งซื้อประมาณห้าสิบกว่าบาทนะคะแล้วก็เห็ดเห็ดหูหนูดำนี่ก็ซื้ออประมาณสองโลค่ะแฟนคลับพี่กุ้งใส่เลยนะคะแฟนคลับนะ เนี่ยพุทราพุทราจีนแห้งและเห็ดหูหนูดำนี่นะคะเราก็มาตุ๋นรวมกันเลยค่ะกับน้ำขิงกับขิงแก่นะคะแฟนคลับนะเรามา เอ่อมาตุ๋นรวมกันแล้วก็ดื่มเพื่ออาการโรคหลอดเลือดในสมองตีบนะคะแฟนคลับ เป็นการรักษาโรคหลอดเลือดสมองตีบนะคะมันอ่าตัวนี้เป็นสมุนไพรแต่โบราณโบราณมาแล้วนะคะแฟนคลับนะ แล้วก็ดื่มเพื่อช่วยอาการนะคะแล้วก็ สามารถรักษานะคะสามารถรักษาได้เป็นอย่างดีค่ะแฟนคลับ เส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยทำให้คนเราเสียชีวิตเป็นอันดับสองนะคะและก็ก่อให้เกิดความพิการเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะแฟนคลับคนไหนไม่อยากพิการเส้นเลือดในสมองตีบนะคะหรือเป็นอัลไซเมอร์นี่ก็มีส่วนนะคะแฟนคลับแล้วมีความดันสูงความดันต่ำนะคะแล้วก็สามารถแก้มะเร็งได้ด้วยนะคะเป็นการป้องกันไม่ให้มีเชื้อแบคทีเรียตกอยู่ในร่างกายล้างไขมันในเลือดล้างตามข้อตามกระดูกเลยนะคะแฟนคลับสุดยอดค่ะแฟนคลับอันนี้พี่กุ้งบอกเคล็ดลับเลยนะคะแฟนคลับนะบอกเคล็ดลับเลยค่ะนี่ไม่หวงสูตรนะคะเพราะพี่กุ้งลง YouTube นี้เพื่อแฟนคลับทุกท่านอยากให้แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสุขภาพดีบางคนปอดไม่ดีนะคะก็รับประทานได้ตัวนี้สามารถเป็นยาอายุวัฒนะรักษาทุกโรคนะคะและคงกระพันนะคะเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าบางคนก็ทำแต่งานหาแต่เงินเนาะไม่มีเวลาออกกำลังกายเราก็มาทดแทนในการต้มสมุนไพรเลยค่ะแฟนคลับไม่ยากค่ะแฟนคลับหาซื้อง่ายในท้องตลาดหรือในตามห้างโลตัสมีหมดค่ะแฟนคลับ นะคะแล้วก็ คนส่วนมากนะคะแฟนคลับนะสาเหตุที่เกิดโรคนะคะคนเราส่วนมากที่จะในการบริโภคนะคะส่วนมากสาเหตุเกิดจากโรคมีสามประการนะคะคนส่วนมากหนึ่งนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือลิ้นหัวใจมีปัญหานะคะ แล้วก็เส้นเลือดที่บริเวณลำคอตีบทำให้ส่งหลอดเลือดส่งเลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่ได้นะคะแล้วก็สามนะคะสมองสมองตันจากไขมันหรือหินปูนเกาะนะคะคนทั่วไปที่มีอาการเสี่ยงนะคะอายุห้าสิบปีขึ้นไปนะคะจะมีโอกาสที่จะเส้นเลือดในสมองตีบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ คนที่มีโรคความดันไขมันเบาหวานและคนที่ชอบสูบบุหรี่หรือกินเหล้านะคะแฟนคลับนะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเส้นเลือดนะคะจะขรุขระหรืออุดตันได้ง่ายนะคะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหลอดเลือดตีบได้เสมอค่ะแฟนคลับ นี่ถ้าถ้าคนมีเป็นเบาหวานหรือความดันสูงหรือเป็นโรคที่ในร่างกายของเราไม่สามารถที่รักษาได้ลองกินดูประมาณหกเดือนนะคะกินแทนน้ำได้ยิ่งดีเลยค่ะแฟนคลับเดี๋ยวจะปรากฏว่าเป็นสิ่งที่น่าเชื่อเกิดขึ้นเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะ พอเรากินเข้าไปเรื่อยๆนะคะพวกขรุขระนะคะพวกลำไส้เรานี่นะคะจะกลับมา เรียบสวยไม่ต้องบางคนต้องถึงขั้นผ่าตัดอันนี้เราไม่ต้องผ่าตัดเลยนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะแฟนคลับ เพราะว่าบางครั้งนะคะแฟนคลับนะบางคนก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่พี่กุ้งนะคะในครอบครัวก็จะเป็นการล้างท่อทุกวันเหมือนเราล้างท่อในร่างกายพวกไขมันจากสัตว์นะคะหรือไขมันจากแป้งอย่างเงี้ยค่ะแฟนคลับทุกวันทุกวันนะคะมันก็จะมีการอุดตันนะคะที่ทำอ่าแล้วก็ที่สำคัญน่ะไตก็ยังทำงานได้ดีขึ้นถ้าเราได้กินนะคะโรคไตนี่ก็คนเป็นเยอะเหมือนกันนะคะแฟนคลับนี่ค่ะแฟนคลับซูมเข้าไปใกล้ๆนี่เดือดแล้วค่ะแฟนคลับเดือดแล้วนะคะ นี่ค่ะเดือดแล้วค่ะเริ่มเริ่มจะเดือดเดี๋ยวเราค่อยคนนะคะแฟนคลับตอนนี้เราก็อยู่นิ่งๆก่อนนะคะให้น้ำร้อนที่เราต้มเนี่ยให้กับสมุนไพรเนี่ยค่ะให้เขาเข้ากันดีๆนะคะแฟนคลับนะ คนที่เป็นโรคไตนี่ก็รับประทานไตก็จะกลับมาแข็งแรงนะคะ บางท่านก็บอกว่าส่วนผสมอ่าเอาอย่างนี้พี่กุ้งเลยบอกบางคนเขาก็บอกน้ำนะคะเอาสามลิตรเลยค่ะเพราะเราพี่กุ้งทำหม้อใหญ่ค่ะแฟนคลับน้ำใช้ประมาณสามลิตรนะคะแล้วก็พุทราจีนแห้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ผลพี่กุ้งซื้อประมาณหนึ่งกิโลค่ะแล้วก็เห็ดหูหนูดำเนี่ยใส่ไปเลยค่ะสองโลเลยค่ะแฟนคลับ แล้วก็มีขิงด้วยนะคะขิงเนี่ย เอาเป็นกิโลก็ได้นะคะตุ๋นประมาณสองถึง สองถึงสามถึงสี่ชั่วโมงก็ได้นะคะแฟนคลับเพื่อเคี่ยวน้ำของเขาออกมาเลยนะคะ นะคะพี่กุ้งเนี่ยขอยืนยันว่าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะคะแฟนคลับนี่รับประกันเลยค่ะเพราะพี่กุ้งและคนในครอบครัวนะคะกินกันทุกคนเลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเกิดคนมีความดันจะมีดังเสียงดังในหูนะคะแฟนคลับให้ระวังไว้ด้วยว่าเพราะว่าบางคนก็จะเป็นความดันสูงความดันต่ำนะคะหรือโรคเบาหวานเนี่ยจะมาทุกโรคถ้าใครได้เป็นโรคเบาหวานนี่โอ้โหหกโรคมาหมดเลยนะคะแฟนคลับเราถ้าใครได้เป็นหรือยังไม่เป็นก็เป็นการป้องกันและก็รักษานะคะเราไม่ต้องไปกินยาค่ะแฟนคลับกินยาสารเคมีมากตับไตไส้พุงเราก็ทำงานหนักค่ะพี่กุ้งก็เป็นห่วงแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะแล้วก็เป็นการป้องกันและรักษาโรคหลอดเลือดในสมองตีบ นะคะแล้วก็ในแง่ของการรักษาเบื้องต้นนะคะสามารถรักษาและบำบัดได้อย่างดีและก็รวดเร็วมากๆเลยค่ะแฟนคลับแก้เส้นเลือดอุดตันทั่วร่างกายลดไขมันนะคะพวกไขมันหน้าท้องนะคะถ้าบางคนน่ะหน้าท้องสูง มีความกว้างขยายหรือไปถึงสามสิบสี่นิ้วเนี่ยต้องระวังเรื่องโรคเบาหวานนะคะเพราะไขมันเนี่ยมันไปอุดตันตับอ่อนเนาะ เพราะสามารถไม่น้ำตาลเราไม่สามารถควบคุมน้ำตาลอินซูลินได้คือตับอ่อนเนี่ยส่วนมากคนจะเป็นเบาหวานเยอะมากรองอันดับจากมะเร็งเลยนะคะแฟนคลับนะ แล้วคนที่มีการปวดเมื่อยตามร่างกายตามข้อหรือเป็นกรดเป็นเกานะคะแฟนคลับพี่กุ้งแนะนำต้มสมุนไพรสามอย่างนี้เลยค่ะกรดเกาเนี่ยนะคะพวกปวดขาปวดแข้งปวดหลังปวดเอวเนี่ยปวดกล้ามเนื้อนะคะขาดเลือดนี่นะคะกินได้เลยค่ะแฟนคลับนี่ค่ะต้มเลยค่ะ ไม่เชื่อก็ลองลองลองทำดูนะคะแฟนคลับก็จะรู้ว่าทุกท่านก็จะคิดถึงพี่กุ้งเลยนะคะก็มีสิ่งดีๆนะคะเป็นสมุนไพรลดไขมันในเส้นเลือดประกอบด้วยขิงแก่พุทราจีนและเห็ดหูหนูนะคะสิ่งเหล่านี้จัดเป็นอาหารสมุนไพรในการดูแลสุขภาพ ขิงแก่เนี่ยจะมีฤทธิ์ร้อนนะคะแฟนคลับแล้วก็ซึ่งสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ยจะมีส่วนช่วยลดไขมันในหลอดเลือดได้ นะคะแล้วก็เรากินไปนานๆก็ถือว่าปลอดภัยค่ะแฟนคลับเป็นสมุนไพรนะคะอย่างพุทราจีนก็ถือว่าเป็นสมุนไพรจีนนะคะก็น่าจะไปทำส่วนประกอบทำให้กินได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะมีรสหวานค่ะนี่ค่ะมีรสหวานส่วนเห็ดหูหนูดำเนี่ยนะคะช่วยลดไขมันในเลือดได้จริงๆนะคะแต่ก็มีฤทธิ์น้อยมากกว่าเพราะเทียบกับสมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อนก็คือขิงนะคะแฟนคลับนะ แล้วก็อาหารที่มีฤทธิ์ร้อนทั้งหมดเนี่ยส่วนมากช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ไม่ว่าจะเป็นขิงนะคะหรือกระเทียมนะคะแฟนคลับนะเวลาเราทานอาหารเราก็จะมีขิงกินเล่นๆก็ได้นะคะกับแก้มแล้วก็มีกระเทียมพริกไทยเนี่ยค่ะข่าสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในการประกอบอาหารและสามารถกินได้ทุกมื้อในทุกวันนะคะ สุดยอดเลยค่ะแฟนคลับ นี่ค่ะแฟนคลับ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วนะคะแฟนคลับนะ โอ้ทุกท่านก็จะอายุยั่งยืนนะคะแฟนคลับ มีโอกาสทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะคะแฟนคลับนะ คนเราทุกเนี่ยโรคเนี่ยบางทีคนเราไม่อยากเป็นเลยนะคะเวลาอายุมากนะคะสุขภาพร่างกายทุกอย่างคนที่ที่ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนมากจะเป็นไขมันอุดตันในร่างกายเลือดหนืดค่ะเขาเรียกว่าเลือดหนืดไม่สามารถที่จะไปหล่อเลี้ยงนะคะบางคนก็ตื่นนอนมาก็ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวนอนไม่หลับ ทานนี่เลยค่ะแฟนคลับคนที่อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะแฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน ลองไปทำดูเลยนะคะตอนนี้เดือดแล้วค่ะแฟนคลับมีแค่สามอย่างค่ะแต่ถ้าคนไหนอยู่ต่างประเทศแล้วไม่มีพุทราจีนสั่งได้พี่กุ้งยินดีช่วยเหลือนะคะ ก็ต้องโอนเงินเข้ามาก็ได้ค่ะถ้าต่างประเทศไม่มีเห็ดหูหนูดำหรือพุทรานะคะสั่งได้ค่ะแฟนคลับ นะคะพี่กุ้งยินดีช่วยเหลือค่ะแฟนคลับแต่ส่วนมากก็ทั่วโลกก็น่าจะมีกันนะคะแฟนคลับนะตอนนี้เริ่มเดือดแล้วค่ะแฟนคลับนี่พี่กุ้งก็ไม่ได้คนอะไรเลยนะ เดี๋ยวพี่กุ้งขอเอ่อทัพพีแป๊บหนึ่งค่ะแฟนคลับเดี๋ยวนะคะ พี่กุ้งก็จะมาคนนี่ ตอนนี้เดือดแล้วค่ะแฟนคลับเดี๋ยวพี่กุ้งก็จะดูนะคะดูสิคะแฟนคลับนี่ ดูสิคะแฟนคลับว้าว สุดยอดค่ะแฟนคลับเวลาพี่กุ้งพี่กุ้งทำกินทำจริงกินจริงเลยนะคะแฟนคลับเพื่อสุขภาพบอกต่อ ได้บุญได้บารมีนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะ แม้แต่คนเป็นเชื้อราในเล็บก็หายมาแล้วนะคะแฟนคลับนะถ้าใครไม่มีก็ทักมาได้อ่ะพี่กุ้งจะบอกอ่า ไอ ดี ไลน์พี่กุ้งนะคะถ้าใครสนใจหรือมีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาได้ ไอ ดี ไลน์พี่กุ้งนะคะอ่าเตรียมปากกาจดเลยนะคะแฟนคลับนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะนี่ ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรศัพท์พี่กุ้งใช้มายี่สิบปีแล้วค่ะไม่เคยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เลยนะคะแฟนคลับนะถ้าแฟนคลับคนไหนข้องใจหรือไม่เข้าใจก็ทักมาทางไลน์เราคุยกันทางไลน์ได้ค่ะแฟนคลับแล้วคนที่เป็นเชื้อราในเล็บก็เหมือนกันนะคะพี่กุ้งก็ยินดีในการช่วยเหลือทุกวันนี้แฟนคลับก็ทักเข้ามาเยอะนะคะแล้วก็หายหลายท่านแล้วค่ะพี่กุ้งก็ดีใจกับแฟนคลับทุกท่านส่วนเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะคะแก้เส้นเลือดในสมองตีบ คนเป็นคนพิการนะคะหรืออัมพฤกษ์อัมพาตนี่น่าเห็นใจนะคะจากคนที่เดินได้แล้วกลับเดินไม่ได้นี่โอ้โหทุกอย่างมหันเหมือนตายทั้งเป็นเลยนะคะแฟนคลับนี่ค่ะพี่กุ้งมีเคล็ดลับแค่นี้แหละค่ะแฟนคลับแล้วเราก็เคี่ยวไปนานๆนะคะแฟนคลับนะ นี่พี่กุ้งบอกสูตรหมดแล้วก็พอเราเคี่ยวไป สองถึงสาม หรือสี่ชั่วโมงแล้วแต่แฟนคลับชอบนะแต่ถ้าอยากได้เห็นผลก็สักสามชั่วโมงก็ได้ค่ะแฟนคลับเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆตุ๋นยาจีนไปเรื่อยๆค่ะแฟนคลับ นี่ นี่นะคะแฟนคลับเป็นสิ่งที่ หาง่ายค่ะแฟนคลับ อายุเราก็จะยั่งยืนนะคะแล้วก็คนในครอบครัวเราก็จะอายุยั่งยืนไร้โรคนะคะไร้โรค แล้วเราก็ไม่ต้องเสียตังค์เยอะไปเสียค่าหมอหลายหมื่นค่ะแฟนคลับแค่เรามาดูแลบำบัดด้วยสมุนไพรไทยนะคะแฟนคลับมีแค่สามอย่างเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะพี่กุ้งต้มเป็นหม้อนะคะก็คือวันนี้พี่กุ้งจะทำทานค่ะกินกับคุณพ่อบ้านนะคะแล้วก็กับพี่ชายเพื่อสุขภาพนะคะแล้วเราจะได้มีโอกาสสวดมนต์นะคะมีโอกาสทำบุญนะคะแฟนคลับคนเราเกิดมาต้องทำบุญค่ะ เพราะคนเราตายไปแล้วเราไม่สามารถเอาทรัพย์สมบัติไปได้นะคะแฟนคลับ พี่กุ้งก็ห่วงใยแฟนคลับทุกท่านและพี่กุ้งก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะยอดวิวตอนนี้สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าแล้วค่ะแฟนคลับก็ขอขอบพระคุณพี่กุ้งก็จะมีสิ่งดีๆสิ่งที่มีประโยชน์ที่มีสาระมาให้กับแฟนคลับได้รับชมนะคะหรือจะมีการตลกขบขันนิดหน่อยร่าเริงเปลี่ยนสีสันนะคะแฟนคลับนะ นี่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะนี่ค่ะตอนนี้เห็ดหูหนูนี่ค่ะเห็นไหมคะเห็นเป็นดำๆเมื่อกี้นะตอนนี้ต้มแล้วเป็นอย่างนี้เลยค่ะแฟนคลับนี่ สมุนไพรหายากเห็ดหูหนูดำในพี่กุ้งซื้อในโลตัสนะคะแฟนคลับทุกอย่างพี่กุ้งไปซื้อในโลตัสหมดเพราะโลตัสนี่เขามีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะสะดวกสบายอยู่ในห้องแอร์สะอาดสะอ้านค่ะแฟนคลับไปแล้วก็สะดวกเรานะคะ นี่ค่ะแฟนคลับไปแล้วก็หาซื้อหยิบจับได้ง่าย ทุกวันนี้อะไรก็สะดวกสบายนะคะแฟนคลับ นี่ค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะแฟนคลับพี่กุ้งก็ แนะนำสิ่งที่ดีนะคะแชร์บอกต่อกันไปเลยนะคะจะได้บุญได้บารมีกันทุกท่านเลยนะคะ เนี่ยค่ะต้มไปเคี่ยวไปถึงสองถึงสาม สี่ชั่วโมงได้เลยค่ะพี่กุ้งอาจจะเคี่ยวประมาณสามชั่วโมงนะคะแฟนคลับนะเพื่อเราที่จะ ทานน้ำสมุนไพรที่มีประโยชน์นะคะเป็นสิ่งที่อัศจรรย์นะคะ สมุนไพรไทยเรานะคะเราก็เวลาถ้าครบสามชั่วโมงแล้วพี่กุ้งก็จะใช้ตะแกรงหรือผ้าขาวมากรองนะคะเอาแต่น้ำนะคะแฟนคลับส่วนสมุนไพรสามอย่างเราก็ไปเทลงตามโคนต้นไม้เป็นสมุนไพรบำรุงรากต้นไม้ได้ค่ะแฟนคลับอย่าไปทิ้งลงขยะนะคะเพราะว่า ตัวนี้เป็นยาวิเศษนะคะเราสามารถที่จะทิ้งตามโคนต้นไม้ก็จะย้อนย้อนกลับคนที่เราทำคนนั้นก็จะแข็งแรงนะคะแฟนคลับ นี่ค่ะบอกเคล็ดลับด้วยนะคะ นี่แล้วก็ผู้ติดตามพี่กุ้งเยอะมากเลยค่ะก็ขอขอบพระคุณผู้ที่ติดตามพี่กุ้งมาตอนนี้ก็แจ้งยอดว่าทั้งหมดตอนนี้ สามหมื่นหกพัน เจ็ดร้อย กว่า คนติดตามแล้วค่ะยอดวิวก็ทะลุไปถึงสองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าแล้วค่ะแฟนคลับก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กดให้กำลังใจกันนะคะมีติชมบ้างไม่เป็นไรค่ะแฟนคลับยินดีในการรับข้อเสนอกับแฟนคลับทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มเปื่อยดีแล้วค่ะแฟนคลับสุดยอดไหมคะ นี่ เห็นไหมคะขิงเราเห็นไหมคะ นี่ค่ะหอมเลยค่ะแฟนคลับหอมมากๆนะคะ แล้วพี่กุ้งก็จะ ต้มไว้นานๆเลยค่ะ นี่ค่ะแฟนคลับโอ้โหดูสิคะแฟนคลับ สุดยอดเลยค่ะอ่าก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านถ้าได้รับดูแล้วก็ลองทำดูเลยนะคะแฟนคลับแล้วทุกท่านจะกลับมาทักมาทางไลน์แล้วก็จะขอขอบคุณพี่กุ้งพี่กุ้งก็ยินดีในการช่วยเหลือนะคะด้วยบุญด้วยบารมีด้วยญาณบุญบารมีพระแม่กวนอิมพระมหาโพธิสัตว์นะเจ้าค่ะ อ่า บางท่านอาจจะรู้แต่ก็อาจจะไม่ได้ทำนะคะแต่บางท่านอาจจะไม่รู้ก็มีรีบเลยนะคะแฟนคลับนะ รีบทำกินเลยค่ะเราทุกคนจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ในโลกของมนุษย์นี้มีความสุขกายสุขใจกันทุกคนนะคะแฟนคลับนะ อ่าวันนี้พี่กุ้งก็ก็ขอขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ แล้วเราก็ถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ขอให้เขาหายเย็นก่อนแล้วเราก็เข้าตู้เย็นกินได้เป็นอาทิตย์ค่ะ บางคนที่เจ็บป่วยก็ทำกินไปประมาณสักหกเดือนนะคะ แฟนคลับ แล้วทุกอย่างที่ท่านเจ็บป่วยก็จะหายในพริบตาเดียวเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นสาวคงกระพันสุขภาพเป็นหนุ่มเป็นสาวกันขึ้นเลยนะคะ แฟนคลับนะ ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านสุขภาพร่างกาย มีความสุขกายสุขใจกันทุกคนเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณอย่างสูงจ้า ซูมใกล้ๆ นี่ค่ะ เดือดใกล้ๆ บ๊ายบาย